เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขณะนี้กำลังเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในสหราชอาณาจักร สำนักข่าว BBC ได้รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ จนกลายเป็นกระแสที่สั่นสะเทือน วงการการบินอังกฤษอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้เกิดความโกลาหลได้ขนาดนี้ ต้องยอมรับตามตรงว่า ในอดีตพวกเราชาวตะวันตกมักจะมองข้ามศักยภาพของสนามบินในเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศเมืองร้อนอย่างประเทศไทย แต่นี่คือคำสารภาพของกัปตันเจมส์ เฮนเดอร์สัน นักบินผู้ถวายงานขับเครื่องบินพระที่นั่งให้กับราชวงศ์อังกฤษมายาวนานกว่า 27 ปี เขาคือนักบินรุ่นเก่าที่ผ่านการนำเครื่องขึ้นลงนับพันครั้งในสนามบินชั้นนำของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นฮีโทรในลอนดอน ชาร์ล เดอโกลในปารีส หรือแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมนี แต่ทว่าประสบการณ์เพียงหนึ่งสัปดาห์ณท่าอากาศยานนานาชาติ สุวรรณภูมิของไทยได้พลิกผันมุมมองตลอด 27 ปีในอาชีพของเขาไปอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกำลังเดินทางจากลอนดอนมุ่งหน้าสู่โตเกียวกำลังบินผ่านน่านฟ้าประเทศไทย ที่ระดับความสูง 30,000 ฟุตจู่ๆระบบควบคุมการบินเกิดขัดข้องอย่างรุนแรง เครื่องบินแทบจะไม่สามารถควบคุมได้ สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต และสนามบินที่ใกล้ที่สุดคือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 18 นาที สิ่งที่เกิดขึ้นใน 72 ชั่วโมงหลังจากนั้น ได้สร้างความตื่นตะลึง ให้กับราชวงศ์อังกฤษ และสื่อมวลชนทั่วยุโรป ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องราวการลงจอดฉุกเฉิน ณ กรุงเทพมหานคร จากปากของกัปตันเจมส์ เฮนเดอร์สัน โดยตรง สวัสดีครับ ผมกัปตันเจมส์ เฮนเดอร์สัน ตลอด 27 ปีที่ผมทำหน้าที่พาสมาชิกราชวงศ์เดินทางไปทั่วโลก แทบไม่มีที่ไหนในยุโรปตะวันออกกลาง หรืออเมริกาที่ผมไม่เคยไป ผมมั่นใจว่าผมรู้จักสนามบินชั้นนำของโลกเป็นอย่างดี แต่ประสบการณ์ที่สุวรรณภูมิได้เปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล วันนั้นเป็นเที่ยวบินสำคัญที่นำเสด็จดยุคและดัชเชส พร้อมคณะผู้ติดตามรวม 8 ท่าน เพื่อไปเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ อากาศแจ่มใส การนำเครื่องขึ้นเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งเราเข้าสู่น่านฟ้าไทย สัญญาณเตือนภัยก็กรีดร้องขึ้น เครื่องบินมีปัญหา ชิ้นส่วนสำคัญของระบบควบคุมขัดข้อง ผมและนักบินผู้ช่วย พยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างสุดความสามารถ แต่ดูเหมือนจะไร้ผล หากปล่อยไว้ อาจเกิดโศกนาฏกรรม เราต้องหาที่ลงจอดเดี๋ยวนี้ ผมตรวจสอบแผนที่ สนามบินที่ใกล้ และมีศักยภาพรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ดีที่สุดคือ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ กรุงเทพซึ่งใช้เวลาบินเพียง 18 นาที ในขณะที่โตเกียวต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง สารภาพตามตรง ตอนนั้นผมกังวลมาก ผมไม่เคยบินมาลงที่นี่ ไม่รู้ว่ามาตรฐานของไทยจะเป็นอย่างไร หากเป็นยุโรปผมคงไม่ห่วงเลย ผมรีบแจ้งสถานการณ์ให้ลูกเรือทราบ และกราบทูลรายงานต่อดยุคและดัชเชส บรรยากาศในห้องโดยสารตึงเครียดถึงขีดสุด ผมวิทยุติดต่อหอบังคับการบินสุวรรณภูมิ แจ้งเหตุฉุกเฉิน และระบุว่าเป็นเครื่องบินพระที่นั่ง ทันใดนั้น เสียงตอบรับจากหอควบคุมการบินของไทยก็ดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง และเป็นมืออาชีพอย่างเหลือเชื่อ พวกเขาแจ้งว่ารันเวย์ รถดับเพลิง และทีมแพทย์พร้อม standby แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนมาตรฐานสากลที่เป๊ะมาก ทำให้ผมเริ่มใจชื้นขึ้น หอควบคุมเริ่มแนะนำขั้นตอนการลงจอดอย่างละเอียด สั่งการปรับทิศทางและระดับความสูงด้วยความแม่นยำ ท่ามกลางวิกฤต เสียงของเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินชาวไทยกลับนิ่งสงบ ช่วยให้ผมมีสมาธิ เมื่อภาพของสนามบินสุวรรณภูมิปรากฏแก่สายตา รันเวย์ขนาดใหญ่ทอดตัวยาว รถดับเพลิงจอดเรียงรายขนาบข้างพร้อมไฟสัญญาณ มันคือมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกที่ผมคุ้นเคยในยุโรปล้อแตะพื้นรันเวย์ แม้จะมีแรงกระแทกบ้าง แต่ถือว่านุ่มนวลสำหรับสถานการณ์นี้ ผมเหยียบเบรกฉุกเฉิน เครื่องบินค่อยๆชะลอความเร็วและหยุดนิ่งสนิท เสียงถอนหายใจยาวดังขึ้นทั่วห้องนักบิน ผมกับผู้ช่วยมองหน้ากันด้วยความโล่งอก เมื่อประตูเครื่องบินเปิดออก ผมเห็นทีมงานภาคพื้นดินของไทยกว่า10คนในชุดสูทสากลยืนรออยู่อย่างเป็นระเบียบ หัวหน้าทีมก้าวเข้ามาทักทายด้วยภาษาอังกฤษ สำเนียงไพเราะ และนอบน้อมแนะนำตัวว่าเป็นทีมอารักขาและอำนวยความสะดวกพิเศษ ผมประหลาดใจมาก ปกติในการลงจอดฉุกเฉินที่ยุโรปเราจะเจอแต่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย แต่ที่นี่พวกเขาเตรียมการต้อนรับระดับ VVIP ควบคู่ไปกับมาตรการความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทีมแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมอุปกรณ์ครบมือเข้ามาตรวจสอบสุขภาพของทุกคนทันทีเพื่อความแน่ใจ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย หัวหน้าทีมชาวไทยถามไถ่พวกเราด้วยความห่วงใยว่า ท่านตกใจไหมครับ ทุกท่านปลอดภัยดีนะครับ ก่อนจะเชิญเราไปยังห้องรับรองพิเศษ VIP Lounge เพื่อผ่านพิธีการเข้าเมืองแบบเร่งด่วน ระหว่างเดินผ่านอาคารผู้โดยสาร ผมสังเกตเห็นความอลังการของสุวรรณภูมิ โครงสร้างกระจกและเหล็กถักทออย่างงดงาม พื้นหินขัดมันวาวสะอาดสะอ้าน ป้ายบอกทางชัดเจนทั้งภาษาอังกฤษ ไทย และจีน เราเข้าสู่ช่องทางพิเศษ บรรยากาศเงียบสงบ เก้าอี้หนานุ่ม แสงไฟอบอุ่น เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยิ้มแย้มและสุภาพมาก สมกับเป็นสยามเมืองยิ้ม ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีทุกอย่างก็เสร็จสิ้น สัมภาระของเราถูกลำเลียงมาวางเรียงไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมป้ายชื่อ ไม่รู้ว่าพวกเขาเตรียมการตอนไหน แต่มันรวดเร็วเหลือเชื่อ เจ้าหน้าที่แนะนำโรงแรมระดับหรูใจกลางกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีห้องพักมาตรฐานราชวงศ์และจัดเตรียมรถลีมูซีนไว้พร้อม วินาทีนั้นผมตระหนักว่า สุวรรณภูมิไม่ใช่แค่สิ่งอำนวยความสะดวกดี แต่ ระบบของพวกเขาถูกออกแบบมาอย่างยอดเยี่ยม สงบนิ่ง เป็นระบบ และใส่ใจในรายละเอียด ซึ่งหาได้ยากแม้แต่ในยุโรป เมื่อเดินออกจากอาคาร รถลีมูซีนสีดำขวับ 5 คันจอดเรียงราย พนักงานขับรถในชุดสูทผูกไทโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียง ยุคและดัชเชสประทับรถคันแรก ผมและทีมงานขึ้นรถคันถัดมา ภายในรถหรูหรา เบาะหนังนุ่ม แอร์เย็นฉ่ำตัดกับอากาศร้อนภายนอก และที่น่าทึ่งคือมีหนังสือพิมพ์ The Times และ Daily Mail ฉบับวันนั้นวางเตรียมไว้ ความใส่ใจระดับนี้ทำให้ผมประทับใจจนพูดไม่ออก ขบวนรถแล่นออกจากสนามบินขึ้นสู่ทางด่วน ภาพนอกหน้าต่างต่างจากที่ผมจินตนาการไว้สิ้นเชิง ผมเห็นตึกระฟ้าดีไซน์ล้ำสมัยสลับกับวัดวาอาราม หลังคาสีทองระยิบระยับ ทางด่วนกว้างขวาง 6-8 เลน ผิวจราจรเรียบกริบ รถยนต์บนท้องถนนส่วนใหญ่เป็นรถรุ่นใหม่ ทั้งแบรนด์ยุโรปและรถญี่ปุ่น สภาพดีเยี่ยม ผมถามคนขับรถเกี่ยวกับกลุ่มคอนโดมิเนียมสูงตระหง่านที่เห็น เขาบอกว่ากรุงเทพพจน์มีโครงการที่พักอาศัยแบบนี้มากมาย เพื่อรองรับประชากรและความเจริญที่ขยายตัว เมื่อรถเข้าสู่เขตเมืองชั้นใน วิวทิวทัศน์ยิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ แม่น้ำเจ้าพระยาปรากฏขึ้น สะพานขึงขนาดใหญ่หลายแห่งประดับไฟสวยงามยามค่ำคืน ตึกมหานคร King Power มหานคร ที่ดูเหมือนพิกเซลและไอคอนสยามที่ส่องแสงเจิดจ้าสะท้อนผิวน้ำ สมาชิกในทีมคนหนึ่งกระซิบว่า ฉันไม่เคยรู้เลยว่ากรุงเทพจะศิวิไลซ์ขนาดนี้ เราเข้าสู่ย่านธุรกิจใจกลางเมือง ตึกสูงระฟ้า แสงไฟนีออน และจอลีดี ขนาดยักษ์ทำให้เมืองดูมีชีวิตชีวา แม้จะเป็นเวลา2 ทุ่ม แต่ท้องถนนยังคึกคักระหว่างรถจอดติดไฟแดง ผมเห็นผู้คนเดินข้ามทางม้าลาย ทั้งพนักงานออฟฟิศ นักศึกษา และครอบครัว แต่สิ่งที่สะดุดตาคือ ผู้หญิงสามารถเดินคนเดียวได้อย่างมั่นใจ ไร้ซึ่งความหวาดระแวง ต่างจากลอนดอนในยามวิกาลที่ต้องระมัดระวังตัว ผมถามคนขับว่า กลางคืนที่นี่ปลอดภัยเหรอ เขาตอบด้วยรอยยิ้มว่า กรุงเทพเพชรเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลครับ ร้านค้าเปิดดึก ตำรวจตรวจตราตลอด และที่สำคัญเรามีร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven อยู่แทบทุกหัวมุมถนน เปิด 24 ชั่วโมง เขาบอกว่าเฉพาะในกรุงเทพเพชรมีร้านแบบนี้หลายพันแห่ง ไม่ว่าจะตี 2หรือตี 3คุณก็หาซื้อของกินของใช้ได้เสมอ เมื่อรถเทียบท่าหน้าโรงแรมหรูริมแม่น้ำ พนักงานต้อนรับในชุดไทยประยุกต์ เปิดประตูรถพร้อมพวงมาลัยดอกมะลิหอมฟุ้ง ล็อบบี้โรงแรม OR ด้วยเพดานสูงและแชนเดเลียร์คริสตัลผสมผสานศิลปะไทยวิจิตรบรรจง ผู้จัดการโรงแรมออกมาต้อนรับด้วยภาษาอังกฤษระดับ native เราขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 50 เข้าสู่ห้องพักที่มองเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาแบบพาโนรามา วิวยามค่ำคืนของกรุงเทพ สวยงามจนผมต้องหยุดมอง แสงไฟจากตึกระฟ้า เรือสำราญที่ล่องไปตามแม่น้ำ มันยิ่งใหญ่และงดงามไม่แพ้ปารีสหรือลอนดอน คืนนั้นเรารับประทานอาหารในห้องพัก เมนูมีทั้งอาหารไทยรสเลิศ อาหารตะวันตก และอาหารญี่ปุ่น อาหารมาถึงใน 30 นาที รสชาติเยี่ยมยอด ผมมองออกไปนอกหน้าต่างตอน 4 ทุ่มกรุงเทพ ยังคงสว่างไสวสมฉายาเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นแต่เช้ามืดเพราะเจ็ตแล็กมองลงไปที่ถนน เริ่มเห็นผู้คนออกมาวิ่งออกกำลังกาย และเตรียมตัวไปทำงาน ผมลงไปทานอาหารเช้า ห้องอาหารเต็มไปด้วยนักธุรกิจนานาชาติที่กำลังคุยงาน ไลน์อาหารบุฟเฟ่มีให้เลือกมหาศาล ทั้งผลไม้เมืองร้อนสดใหม่ ขนมปังอบใหม่ๆ และอาหารเอเชียหลากชนิด ช่วงสาย เรามีเวลาว่างเพราะเครื่องบินต้องรออะไหล่ซ่อมแซม2 วัน ทางโรงแรมเสนอจัดรถและไกด์พาชมเมือง เรามุ่งหน้าสู่สยามสแควร์และย่านราชประสงค์ ย่านใจกลางเมืองที่พลุกพล่าน ผมสังเกตเห็นความเป็นระเบียบในการเข้าแถวขึ้นรถไฟฟ้า BTS ซึ่งไกด์บอกว่าเป็นระบบขนส่งมวลชนที่สะอาด และตรงเวลาที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ระหว่างเดินชมเมือง ผมสะดุดตากับจำนวน สถาบันกวดวิชาที่มีอยู่มากมายในตึกสูง เด็กนักเรียนไทยในชุดเครื่องแบบดูมุ่งมั่นตั้งใจเรียน ไกด์อธิบายว่าการแข่งขันทางการศึกษาที่นี่สูงมาก พ่อแม่ทุ่มเทเพื่ออนาคตของลูกหลาน ในร้านกาแฟและ co-working space ผมเห็นคนหนุ่มสาวนั่งทำงานกับแล็ปท็อป อ่านหนังสือตำราภาษาอังกฤษ หรือเขียนโค้ด โปรแกรมกันอย่างขมักเขม้น ไม่ใช่แค่เล่นโซเชียลมีเดีย แต่พวกเขากำลังสร้างอนาคตบรรยากาศแห่งความกระตือรือร้นนี้ทำให้ผมนึกถึงพลังของเอเชียที่กำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราแวะร้านหนังสือขนาดใหญ่ในห้างสรรพสินค้าคิโนคุนิยาหรือเอเชียบุ๊กส์ชั้นหนังสือสูงจรดเพดาน ผู้คนยืนอ่านหนังสือเงียบๆ หมวดหนังสือพัฒนาตนเอง ธุรกิจ และเทคโนโลยี ได้รับความสนใจมากที่สุด หนุ่มสาวไทยอ่าน textbooks ภาษาอังกฤษกัน เป็นเรื่องปกติ ภาพเหล่านี้ลบล้างความเชื่อเดิมๆของผม ที่ว่าคนเอเชียเรียนแบบท่องจำ แต่ที่นี่ผมเห็นการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างเข้มข้น มื้อเที่ยงเราทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทในห้างสรรพสินค้าซึ่งสะอาดและทันสมัยมาก พนักงานออฟฟิศใช้บัตรเติมเงินแตะซื้ออาหารรวดเร็ว ราคาอาหารสมเหตุสมผลและอร่อยมาก ผมมองเห็นไรเดอร์ส่งอาหาร Grab Line Man วิ่งรับส่งออเดอร์กันขวักไขว่ไกด์บอกว่าที่นี่สั่งอาหารผ่านแอป POS ได้ทุกอย่าง ส่งไวใน 30 นาทีนี้คือความสะดวกสบายที่ลอนดอนยังตามไม่ทันในบางแง่มุม ตกบ่าย เราไปเยือนย่านนวัตกรรมดิจิทัล True Digital Park หรือย่านพระรามเก้าตึกสำนักงานเกรด A และบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกตั้งอยู่ที่นี่ พนักงานหนุ่มสาวแต่งตัว smart casual เดินกันขวักไขว่สะท้อนภาพเศรษฐกิจยุคใหม่ของไทย แต่แล้ว เช้าวันถัดมา เสียงโทรศัพท์ในห้องผมก็ดังขึ้น เป็นข่าวร้าย คุณจอห์น วิลเลียมส์ ที่ปรึกษาราชสำนักวัย 70 ปี เกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หน้าซีดเผือด เหงื่อท่วมตัว ดูเหมือนจะเป็นโรคหัวใจกำเริบ ผมรีบแจ้งโรงแรมขอรถพยาบาล ปฏิกิริยาของโรงแรมรวดเร็วมาก ภายใน 3 นาที ทีมพยาบาลของโรงแรม พร้อมเครื่องกระตุกหัวใจ AED ก็มาถึง พร้อมกับทีมกู้ชีพฉุกเฉิน EMS จากโรงพยาบาลเอกชนใกล้เคียง พวกเขาทำงานประสานกันอย่างมืออาชีพ ติดเครื่องวัดคลื่นหัวใจ ให้ออกซิเจน และที่น่าทึ่งคือ แพทย์เวรฉุกเฉินวิดีโอคอลเข้ามาสั่งการผ่านแท็บเล็ตทันที แพทย์ซักประวัติเป็นภาษาอังกฤษคล่องปรือ สั่งการให้นำส่งโรงพยาบาลระดับ World Class ย่านสุขุมวิทโดยด่วน รถพยาบาลไทยไฮเทคมาก ภายในกว้างขวาง อุปกรณ์ครบครันเหมือนห้อง ICU เคลื่อนที่ สัญญาณชีพถูกส่งตรงไปยังโรงพยาบาลแบบเรียลไทม์ การจราจรบนถนนที่ว่าติดขัด รถทุกคันต่างหลบทางให้รถพยาบาลอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้น่าชื่นชมมาก เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ทีมแพทย์เฉพาะทางหัวใจและหลอดเลือดมารอรับอยู่แล้ว ห้องฉุกเฉินที่นี่ดูเหมือนล็อบบี้โรงแรม 5 ดาวมากกว่าโรงพยาบาลสะอาดทันสมัยเครื่องมือแพทย์ล้ำยุค หลังจากตรวจอย่างละเอียด แพทย์แจ้งว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ ต้องทำบอลลูนขยายหลอดเลือดและใส่ขดลวดทันที พวกเขาขออนุญาตผ่าตัด และอธิบายว่า โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการแพทย์ Medical Hub ของเอเชีย มีคนไข้ต่างชาติบินมารักษาปีละนับล้านคน การผ่าตัดผ่านไป 1 ชั่วโมงครึ่ง แพทย์เดินออกมาแจ้งข่าวดี การผ่าตัดประสบความสำเร็จครับ คุณจอหนปลอดภัยแล้ว พักฟื้นใน CCU อาการดีขึ้นตามลำดับ วันรุ่งขึ้นเราไปเยี่ยมคุณจอหนที่ห้องพักฟื้น พระเจ้า นี่มันห้องผู้ป่วยหรือห้องสวีท ห้องกว้างขวาง ตกแต่งหรูหรา มีโซฟาเบดสำหรับญาติ วิวเมืองสวยงาม และระบบควบคุมห้องผ่าน iPad ทั้งเตียง ไฟ ผ้าม่าน และสั่งอาหาร คุณจอนอบอกว่า พยาบาลที่นี่ดูแลดีประดุจญาติมิตรนุ่มนวลและใส่ใจมากหมอก็เก่ง อธิบายละเอียดทุกขั้นตอน ทีมแพทย์สหสาขา ทั้งหมอหัวใจ นักโภชนาการ นักกายภาพบำบัด เข้ามาวางแผนการฟื้นฟูเฉพาะบุคคล personalized care อีกไม่กี่วัน คุณจรก็ลุกเดินได้ และหมออนุญาตให้บินกลับได้พร้อมเรา โดยมอบไฟล์ประวัติการรักษาทั้งหมดใน USB พร้อมใบรับรองแพทย์ภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์แบบ ก่อนกลับ เรามีโอกาสไปเดินเล่นที่เอเชียทีเอเชียติก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ลมเย็นสบาย ผู้คนมากมายมาพักผ่อน ทั้งคู่รัก ครอบครัว และนักท่องเที่ยว บรรยากาศปลอดภัยและเป็นมิตร เราลองชิม ชานมไข่มุก และชาไทย สีส้มหอมหวาน พ่อค้าแม่ค้าทักทายด้วยรอยยิ้ม สวัสดี ความเป็นมิตรของคนไทยคือเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น ผมได้คุยกับวัยรุ่นไทยที่ขายของแฮนด์เมด เขาบอกว่า เมืองไทยเปิดกว้างครับ ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน เรายินดีต้อนรับ แค่ขยันก็มีโอกาสเสมอ คำพูดนั้นสะท้อนจิตวิญญาณของคนที่นี่ได้ดีเหลือเกิน วันเดินทางกลับ เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้ง คราวนี้เราได้เดินช้อปปิ้งในดิวตี้ฟรีที่ใหญ่โตมโหฬารซื้อผ้าไหมไทย และชาอูหลงจากดอยทางเหนือเป็นของฝาก ขั้นตอนการผ่านแดนขาออกสะดวกสบายด้วยระบบอัตโนมัติ เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่น่านฟ้า มองลงมาเห็นแสงไฟของกรุงเทพค่อยๆเล็กลง ผมรู้สึกใจหาย ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เกิดจากเหตุฉุกเฉิน กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ประเทศไทย ดินแดนที่ไม่ได้มีแค่รอยยิ้มและวัดวาอาราม แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ความทันสมัย ระบบการแพทย์ชั้นเลิศ และผู้คนที่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง เมื่อกลับถึงลอนดอน ดยุคได้ประทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนที่มารอรับนับร้อยชีวิต พระองค์ตรัสว่า เราได้เรียนรู้สิ่งล้ำค่าจากประเทศไทย ความทันสมัยที่ผสานกับวัฒนธรรมการบริการ และระบบสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่อังกฤษควรศึกษาและนำมาปรับใช้ รัฐบาลอังกฤษเริ่มตื่นตัว มีการตั้งคณะทำงานศึกษาไทยโมเดล ในด้านการบริการทางการแพทย์ และการท่องเที่ยว เชิงสุขภาพ เรื่องราวการลงจอดฉุกเฉินครั้งนั้น ไม่ใช่โชคร้าย แต่เป็นพระวิเศษที่ทำให้เราได้รู้จักเพชรเม็ดงามแห่งเอเชีย ที่ชื่อว่าประเทศไทยสำหรับผมกัปตันเจมส์ เฮนเดอร์สัน ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะกลับไปเยือนเมืองไทยอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะนักบินที่ลงจอดฉุกเฉิน แต่ในฐานะนักท่องเที่ยวที่อยากไปสัมผัสความมหัศจรรย์นั้นให้ลึกซึ้งกว่าเดิม จบเรื่องราวการผจญภัยในแดนสยามของเที่ยวบินราชวงศ์อังกฤษครับ หากคุณประทับใจในศักยภาพของประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์และแชร์เรื่องราวนี้ให้โลกรู้ ขอบคุณครับ